หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับคุณตำรวจ คุณตำรวจช่วงนี้อ่ะแปลกๆอยู่นะรู้ไหมมีคนน่ะโทรมาแจ้งความเต็มไปหมดเลยคุณตำรวจ ใช่แล้วเขาบอกว่าประชาชนน่ะทำผิดกฎเยอะเลย
ไอ้เจ้าครับพี่ไอ้เจ้าครับ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจน่ะช่วยมาตรวจจราจรหน่อยได้ไหมคะคุณตำรวจรู้ไหมว่า เนี่ยประชาชนน่ะไม่มีใบขับขี่เยอะมากเลยแล้วก็ยังมีควันดำเต็มไปหมดเลย มาตรวจได้ไหมคะคุณตำรวจ
ได้ครับ
โอ้โหคุณตำรวจดูสิประชาชนน่ะทำผิดกฎอีกแล้วเอ้าคุณตำรวจโทรศัพท์ดังอีกแล้วว่ะ สวัสดีครับคุณตำรวจ คุณตำรวจช่วยมาตรวจหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวนี้อ่ะคนขับรถไปด้วยแล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วยอ่ะคุณตำรวจอ่ะช่วยมาตรวจแล้วมาจับด้วยนะครับ
ได้ครับ
โอ้โหคุณตำรวจทำไมคนโทรมาแจ้งอีกแล้วเอ้าโทรศัพท์ดังอีกแล้ว คุณตำรวจคะคุณตำรวจอ่ะช่วยมาดูหน่อยค่ะควันรถคันนี้ดำมากเลยค่ะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมค่ะคุณตำรวจ โอ้โห เยอะขนาดนี้เราจะไหวไหมเนี่ยคุณตำรวจ
ไหว
ไหวไหมไปถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปตรวจกันดีกว่าคุณตำรวจ ปีดปีดปีดหยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนครับคุณ เดี๋ยวเราขอตรวจคุณหน่อยได้ไหมครับ อ่ะคุณตำรวจเราจะเริ่มตรวจอะไรดี ใบขับขี่ไหมใบขับขี่ไหม
ควันรถ ควันรถ
อะไรนะคุณตำรวจ
ควันรถ
ควันรถเหรออ่ะคุณตำรวจน่ะจะตรวจควันก่อนตรวจเลยคุณตำรวจขุนเขาโอ้โหเป็นไงเป็นไง เจอหรือยังยังไม่เจอต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนโอ้โห
เจอควันแล้ว
เจอควันแล้วเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าคุณตำรวจ เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
เดี๋ยวเราต้องแงะออก
โหเดี๋ยวคุณตำรวจจะจัดการนะทุกคนแงะออกอย่างนี้เหรอ
ใช้กันออก
โอ้โหเป็นไงเป็นไงแงะได้ไหมคุณตำรวจ
ได้
ได้เสร็จหรือยัง
จัน
ยังอีกเหรอ
แล้วตัวใบขับขี่
ตรวจอะไรอีกครับคุณตำรวจ
ใบขับขี่
ใบขับขี่ คุณนายครับเราขอตรวจใบขับขี่คุณครับคุณมีใบขับขี่ไหมเนี่ย
ไม่
ไหนใบขับขี่คุณเฮ้ย
อันนี้รุ่นใหม่
อันนั้นมันกลวยตำรวจคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยผิดกฎหรือเปล่า ทำยังไงดีคุณตำรวจเขียนใบสั่งเลยคุณตำรวจ ผิดกฎมากเลยดูสิใบขับขี่ก็ไม่มี
ดีดีดาดี
แถมยังลดควันเต็มไปหมดเลยอีกอย่างนะคุณตำรวจเนี่ย
ไม่มีหมวกกันน็อก
ใช่แล้วไม่มีหมวกกันน็อกโอ้โหอย่างเงี้ยจะโดนค่าปรับเยอะไหมเนี่ยคุณตำรวจ
เยอะ ไม่ได้เยอะมาก
เขียนเลยคุณตำรวจเขียนเลย ได้ยังคุณตำรวจ
ได้แล้ว
โอ้โหไหนครับใบสั่ง เอาให้เขาเลยคุณตำรวจ
แบบ
อ่ะคุณนายนี่คือใบสั่งนะดูสิ ยาวเป็น2หน้ากระดาษเลยเนี่ยใบสั่งอ่ะ
ไม่ได้ยาว
โอ้โห เยอะมากเลยที่หลังอ่ะอย่าทำผิดกฎอีกนะเข้าใจไหม ไปได้แล้ว อุ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจมีคนมามีคนมา ปิ๊ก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 โอ้ยปิ๊ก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 คุณหยุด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 คุณ
อะไร
เนี่ยคุณตำรวจโบกตั้งนานแล้วเนี่ยให้หยุดรถเอ้ายังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีก โอ้โหคุณ เนี่ยคุณตำรวจดูสิเขาเล่นโทรศัพท์แล้วขับรถไปด้วยอ่ะ
เดี๋ยวต้นยึด
ถูกไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ถูก
เดี๋ยวต้นยึด
อาจจะต้องยึดอ่ะเดี๋ยวฝากไว้ก่อนฝากไว้คุณตำรวจอ่ะจะต้องยึดโทรศัพท์ของคุณนะรู้ไหม
กี่วัน
3 เดือน
โทรศัพท์ฉัน3 บาท
อะไร3 บาท
3 บาทมันแพงมากเลยนะ
แล้วคุณรู้ไหมเนี่ยว่าขับรถไปด้วยเล่นโทรศัพท์ไปด้วยมันผิดกฎนะเนี่ยคุณ
ถูกสิดูสิหมวกก็มีกันน็อกเนี่ยบัตรใบขับขี่ก็มี
โอ้โห คุณตำรวจเขาบอกว่าเขาว่าถูกกฎน่ะมันถูกเหรอเล่นโทรศัพท์ไปด้วยอ่ะ มันจะทำให้เป็นอะไรอ่ะคุณตำรวจ
มันจะทำให้เสียสมาธิ
เสียสมาธิแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมตำรวจตรวจใบขับขี่สิว่าใช่ของจริงไหม ใช่ไหม
ใช่
ใช่ อ่ะแล้วหมวกอ่ะหมวกเนี่ยใช่หมวกกันน็อกเขาไหมคุณตำรวจตรวจสิ ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หมวกกันน็อกมันจะแข็งแข็งอันเนี้ย
นี่ค่ะ
มันเป็นหมวกสวยงามคุณจะไป ขี่ม้าหรือเปล่า
จะไปแข่งขี่ม้าต่อ
อ๋อจะไปแข่งขี่ม้าต่อไปอ่ะคุณน่ะห้ามเล่นโทรศัพท์เวลาขับรถอีกนะ
ก็ได้ แต่ต้องเอามาก่อนขอดูควันดำหน่อยครับ
ใช่แล้วขออนุญาตตรวจควันดำก่อนนะครับ
โอเครีบๆตรวจนะฉันจะแข่งมาไม่ทัน
อันนี้ตรวจควันดำหรือว่าส่องสัตว์ครับ
ตอนควันดำครับ
อ๋อส่องความดำเป็นไงคุณตำรวจเป็นยังไงครับ
เยอะ
มีความดำอยู่แต่มีความแดงด้วย
มีควันดำอยู่แล้วก็มีความแดงด้วย
เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่จักรยาน
อะไร
อุ้ยมันมีจักรยานก็มีเหมือนกันคุณ
แล้วก็
เป็นยังไงคุณตำรวจเป็นยังไง
หยิบออกมาความแดง
ควันแดงหยิบควันแดงออกมาโอ้โห
เอาหยิบออกมา
หมดยังคุณตำรวจหมดยัง
จัง
นี่สงสัยรถเขาไม่เคยล้างเลยนะเนี่ยคุณตำรวจ
นี่ไง ความแดงเยอะมากนะนี่ไงตัวสีขาวๆ
ใช่แล้ว เอางี้คุณตำรวจมันน่าจะเยอะเกินไปเอางี้เราเขียนใบสั่งเลยคุณตำรวจเขาอ่ะจะได้ไปร้านให้ร้านเขาทำให้คุณตำรวจ
แล้ว ปั๊มด้วยปั๊ม
อ่ะปั๊มปั๊มปั๊ม ตึบลายเซ็นนี่ไปยังไงคุณตำรวจ เฮ้ย
แล้ว
เขาไปไหนแล้ววะเฮ้ยเขาหายไปแล้วคุณตำรวจ อ๋ออยู่นี่เอง อ่ะคุณเนี่ยใบสั่งคุณน่ะต้องไปจ่ายด้วยนะรู้ไหม
ทำไมอ่ะถ้าไม่จ่ายล่ะ
ไม่จ่ายจะโดนปรับ10 เท่าเลยนะแล้วคุณน่ะก็จะทำผิดกฎอีกอย่าเล่นโทรศัพท์อีกเข้าใจไหมอีก3 เดือนไปรับที่สน.
อ๋อ
ขุนเขา
งั้นฉันจะไปจ่ายอีก3 เดือนแล้วกัน
เอาแล้วแต่เดี๋ยวฉันจะปรับคุณด้วยนะคุณหนูดีไปได้แล้วโอ้ยทำไมมีแต่คนทำผิดเหมือนที่คนเขาโทรมาบอกเราเอะอะโวยวายด้วยนอกจากควันดำแล้วยังเสียงดังอีกคุณตำรวจ คุณตำรวจเอาไงดีอะเหมือนมีรถมาอีกแล้วคุณตำรวจ ทำไม อ้าวหยุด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 โอ้โห หยุดก่อนนะครับหยุดก่อน
ไอ้คุณทำไมโอ้
โอ้หยุดก่อนคุณหยุดก่อนเฮ้ยถ้าทางเขาดูเมาๆเนี่ยคุณตำรวจ
ย
เราต้องไปให้เขาเป่าแอลกอฮอล์ไหมเนี่ยหยุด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  หยุดก่อนนะครับ
อะไร
นี่คือด่านตำรวจขุนเขานะครับ
อ๋อจะไปเที่ยวใช่ไหมได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
ไปไหนครับ
เที่ยวไงก็คุณบอกว่าจะไปเที่ยว
ไม่ใช่นี่มันด่านตรวจ ดูสิคุณตำรวจขุนเขาเนี่ยเขาจะมาตรวจ
เหมือนมาพยายามให้ดมยาดมก่อน
อะไรนะคุณตำรวจ
เหมือนมาให้ดมยาดมก่อน
เหมือนเมา
ให้ดมยาดมก่อน
ให้ดมยาดม
อร่อยมาก
คุณตำรวจเราต้องเป่าเขาสิ เราจะให้เขาดมยาดมได้ไงขอเป่าหน่อยครับขอเครื่องเป่าหน่อยครับเราขอเป่าดูว่าคุณน่ะเมาแล้วขับหรือเปล่าคุณตำรวจ เราให้เขาเป่าไม่ใช่เราเป่าคุณตำรวจอ่ะเป่าแล้วครับ โอ้โหเท่าไหร่เท่าไหร่เมาหรือเปล่านี่ เมาไหมคุณตำรวจ180อะไรอ่ะ
180 100ค่าย
โอ้ย180เลยคุณดูสิ คุณเมาเลยเนี่ย
180 100
180 100อุ้ยคุณเมาแบบนี้ขับรถได้ไหมคุณตำรวจ
อย่ามาขวางทาง
ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยจับจับจับคุณตำรวจจับอุ้ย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 เบรกเบรก
แม่
แล้วเอากุญแจรถมากึบกึบกึบนี่มาเลยไปไประงับสติอารมณ์ที่โรงพัก อ้าว ไม่ได้เราต้องจับคุณ คุณตำรวจเอายาสลบมาฉีดเลยคุณตำรวจ โอ้ย เกือบไปแล้วคุณตำรวจแต่ละวันมีแต่เรื่องราวเอ้ามีมาอีกแล้วอ๋อหยุดหยุดหยุด
อันนี้ฟังก่อนนะนี่คือหมวกกันน็อกนะนี่คือหมวกกันน็อกเพราะว่าบ้านฉันไม่มีเงินแล้วฉันเป็นคนไต
อะไรเนี่ย
ไม่ฉันเป็นคนใต้ไงอันนี้อ่ะอันนี้
เอาไปคนใต้
นี่คือ
ไปใต้กบใต้เขียด
แย่
โอเคจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมคุณตำรวจอ่ะตรวจอะไรบ้างคนนี้
ตรวจใบขับขี่
ใบขับขี่คุณตำรวจใบขับขี่เขาอะ เป็นยังไงบ้างคุณตำรวจใบขับขี่ เป็นไงบ้างครับ วันนี้นี่ตรวจใบขับขี่หรือสวดมนต์เนี่ยคุณตำรวจ ปะเจปะจืออาปะจาปะโอเค
ไปแล้วครับ
โอ้ตรวจแล้วครับผ่านครับผ่าน โอ้
อันนี้ไม่มีความแบรนด์นะ
ทำไมครับ
เพราะว่า เนี่ยอันนี้เป็นของไต ของคนไตเขาจะขี่สกูตเตอร์กัน
ฟังไม่รู้เรื่องอ๋อมันเป็นสกูตเตอร์มันก็เลยไม่มีควันดำไงใช่ไหมคุณตำรวจอ่ะผ่านผ่านผ่าน
บ๊ายบาย
อ๋อต้องจับหมวกกันน็อกอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ยคุณ คุณตำรวจ เหนื่อยไหมครับ
พ่อตายมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับคุณตำรวจ
หรือว่าเขามาเที่ยวประเทศไทย
คนใต้คนใต้คนไทยเฮ้ยคุณตำรวจเหมือนจะเห็นมีรถมาอีกแล้วนะ ปิ๊ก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  ปิ๊กปิ๊ก ขอตรวจใบขับขี่หน่อยครับ
เนี่ยครับไปขับขี่
ไหนครับ เฮ้ยคุณตำรวจใบขับขี่เขาน่ารักจังเลยอะดูสิ
เขายังไม่เอาแกะออกมาถ้าแกะออกมา
มันเป็นยังไงคุณตำรวจ อุ้ยมันเป็นสติกเกอร์อะ
สติกเกอร์ใบ
อุ้ยแกะได้ไหมคุณตำรวจ
มันคือสติกเกอร์ใบขับขี่
มันเป็นสติกเกอร์ใบขับขี่เหรอ
นี่ไง
โอ้อุ้ยคุณตำรวจน่ารักน่ารักมากเลยไหนคุณตำรวจขอดูหน้าหน่อยเอ้ย
ถูกต้อง
ถูกต้องเหรอโอ้โห ใบขับขี่คุณน่ะถูกต้องคุณตำรวจให้ดาวไปเลยเอาเขามีหมวกกันน็อกไหมเนี่ยคุณตำรวจ
นี่
ไหนหมวกกันน็อก
อันนี้ซื้อมาเอง
โอ้ หมวกกันน็อกก็ถูกต้องด้วยมันใช่หมวกกันน็อกไหมเนี่ย
ซื้อมาจากคนใต้
อันนี้รุ่นใหม่
คนใต้อีกเหรอ
มาจากคนไทย
เอาติดให้ด้วยโอเคมีอะไรอีกควันดำควันดำ ขอตรวจควันดำหน่อยนะครับมีควันดำไหมคุณตำรวจเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีโอ้โหถ้าไม่มีอ่ะคุณตำรวจอ่ะก็จะให้หัวใจแบบนี้ใช่ไหม โอ้โห
รถติดด้วย
คุณนายไปได้แล้วครับ ถูกกฎมากเลยครับวันนี้ปิ๊ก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  ขอตรวจหน่อยครับขอตรวจหน่อย
อันนี้หมวกกันน็อกคน
หมวกกันน็อกหมูเด้งเฮ้ย
อีสาน เป็นคน อีสาน
มันใช่หมวกกันน็อกหมูเด้งไหมเนี่ยมันสกุชชี่หรือเปล่า
แม่
มันบีบได้
มันเป็นของอีสาน คนลาว
คนลาวหมวกกันน็อกคนลาวคนอีสาน
แต่ว่าเราต้องพูดเป็นภาษาอีสาน
พูดได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
อ่ะ พูดมา
มีความหนาไหม
มีความดำไหม
บอมี่
นี่ความดำมาเต็มเลย
ใช่ มีความดำรถ
ความดำรถ
ขี่
ขอตรวจหน่อยนะคะ
รถไฟฟ้า
อ๋อรถไฟฟ้า
นี่
เฮ้ยคุณตำรวจรถไฟฟ้ามีควันดำไหมเนี่ย
รถไฟไม่มี
โอ้ได้หัวใจไปแล้วนะแสดงว่ารถไฟฟ้าไม่มีควันดำ
ใบขับขี่
ใบขับขี่ก็มีแสดงว่าคนนี้ทำถูกกฎจราจรมากเลยถ้างั้นน่ะคุณตำรวจต้องเอาหัวใจมาติดหน้าผากเขาเลยค่ะคุณตำรวจ
ป้องกันควัน ป้องกันหน้าดำ
ป้องกันหน้าดำ โอ้โห ผ่านครับผ่าน
เอาหมูแดง
ใบขับขี่บูเด้งไปด้วยโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โห คุณตำรวจถอยก่อนเฮ้ยเอ้านึกว่าใครก็นึกว่าไดโนเสาร์นี่คุณตำรวจ
เขาเป็นคน
เอาไปคนตรวจขอตรวจนะครับใบขับขี่คุณล่ะครับ
นี่ครับอันนี้รักโลก
ใบขับขี่รักโลกใช่ไหมคุณตำรวจ
ใช่ครับใบกับสีรักโลก
โอ้ได้หัวใจไปเลยอะ
สีเขียว
แล้วมีอะไรอีกหมวกกันน็อก
ใช่อันนี้เอามาจากหัวไดโนเสาร์เพราะว่าหัวมันตายแล้ว
หัวไดโนเสาร์ตายแล้ว ใบขับขี่แล้วก็หมวกกันน็อกรักโลกได้ไหมครับคุณตำรวจ
ได้ครับ
โอ้โหคุณตำรวจได้อย่างเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยวคุณตำรวจนะต้องติดสติกเกอร์หัวใจให้ไดโนเสาร์เลยนะเนี่ยอ๋อติดให้คนนี้เลยใช่ไหม โอ้โห
เพราะว่าอยากจ้อนไง
เพราะว่ารักโลกโอ้โห
อย่าเพิ่งไป
มีอีกเหรอติดตรงไหนบ้างครับคุณตำรวจ
อย่าให้หมด
ติดให้หมด โอ้ ติดให้หมดเลย โอ้โหถ้าแกะคุณตำรวจแกะยากมากเลยใช่ไหมครับช่วยไหมครับ นี่โอ้โห แสดงว่า คุณคนนี้น่ะเขารักโลกมากเลยนะเนี่ยคุณตำรวจให้หัวใจตั้ง3 ดวงแน่โอ้เชิญแล้วครับผ่านเลยครับ
มากเลย
โอ้โหดูสิคุณตำรวจเหนื่อยมากเลยวันนี้คุณตำรวจไปเป็นตำรวจจราจร1วันเป็นไงบ้างครับคุณตำรวจคนทำผิดกฎเยอะไหมครับ
ก็ สองคนที่ มีสองคน กี่คนไหนที่ตามคนที่ไม่มีที่ทำไม่ทำที่ไม่ผิดกฎ
หรอมี3คนไม่ผิดกฎที่เหลือน่ะผิดกฎหมดเลยใช่ไหมครับโอ้โหเล่นเอาคุณตำรวจดูสิขอดูหน่อยเหงื่อเต็มหน้าเลยอ่ะคุณตำรวจถ้างั้นน่ะคลิปนี้อ่ะต้องให้คุณตำรวจไปพักผ่อนแล้วน้องๆอ่ะก็อย่าทำผิดกฎนะแล้วก็ น้องๆก็หมั่นตรวจรถตัวเองใช่ไหมว่ามีควันดำไหม
นั่นมีความดันต้องตีรถไฟฟ้า
ถ้ามีควันดำต้องเปลี่ยนมาใช้
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าใช่ไหม
หรือว่าไปต้ม
มาถึง แล้วก็อะไรนะ
เอาไปต้ม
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 เอาไปซ่อมอ๋อไม่ให้มันมีควันดำใช่ไหม
ต้ม
แล้วเราก็จะไม่มีมลพิษ PM 2.5 ใช่ไหมคุณเขาใช่แล้วอากาศก็จะบริสุทธิ์นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้คุณตำรวจขุนเขาก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วก็กดติดตาม
เช่น Nudee TV
แล้วก็ช่อง
โอ้นายชอยคุณกับทีวีหนูดีแกมาขวาปลาหนูดีแกมาขวาปลา
โอเคทั้งหมดนี้เลยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย